สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หนีความจนสำเร็จ 6 ราศีนี้ ดวงพุ่งขึ้นจากเหว คลิปนี้นะคะมาเปิด 6 ราศีที่มีเกณฑ์ว่า ดวงดีพุ่งทะยาน ร่ำรวยโชคมหาศาลกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือ หากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ราศีที่ 4 คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ราศีที่ 5 คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม และราศีสุดท้ายคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ เรียกได้ว่าคนทั้ง 6 ราศีนี้มีเกณฑ์ว่าดวงพุ่งทะยานแล้วค่ะ มีเกณฑ์ร่ำเกณฑ์รวย มีโชคมหาศาลนะคะ เป็นราศีดวงเด่นดวงดีที่ช่วงนี้ลักษณะดวงของพวกท่านทั้ง 6 ราศีมีเกณฑ์พุ่งทะยานไปสู่ความร่ำรวย ความโชคดีมีเข้ามาหาในชีวิต ได้เริ่มต้น ได้มีเกณฑ์หนีจากหนี้ หนีจากความจนได้สำเร็จ มีเกณฑ์พบเจอความสุข ความสมหวังทางการเงิน มีดวงการเงินที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นจากเหว ไปสู่สวงสวรรค์ ทวยเทพอวยชัยให้ร่ำให้รวย โชคดีมหาศาล อีกนานแสนนานเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน6ราศีที่เรียกได้ว่าหนีความจนสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ